และอีกอันที่สอนเราคือว่าช่วงที่มันแย่เนี่ย ต้องซื้อ นะครับ แล้วถามว่าช่วงแย่เนี่ย ช่วงนี้มันเหมาะกับการซื้อหุ้นตัวไหน คือผมว่าสินทรัพย์เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารวยมหาศาลโดยที่เราสุดท้ายเราเกษียณได้
Super Early Bird คอร์สหุ้นจีน อเมริกา เวียดนาม กลยุทธ์หาหุ้น super stock ปี สาม พาคุณเรียนรู้เทคนิคการลงทุนในหุ้นจีน อเมริกา เวียดนาม โดยผู้เชี่ยวชาญตัวจริงถึง ห้า ท่าน หุ้นจีน พบกับเซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธดาพงศ์ นายกสมาคมนักลงทุนประเทศไทย และเฮียเหลียน อาจารย์เจี้ยนเฟิงเหลียน ผู้เชี่ยวชาญด้านหุ้นจีน และนายกสมาคมธุรกิจยุคใหม่ไทยจีน หุ้นอเมริกาพบกับมิสเตอร์แมสเซนเจอร์ อาจารย์ชยานนท์รักการจนันท์ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์และบริษัทการลงทุน finnomena และอาจารย์มาร์ชอลงกต มโนรุ่งเรืองรัตน์ เจ้าของเพจเทรนการลงทุน และหุ้นเวียดนามพบกับอาจารย์เจกกี้ สุทนสิงหสิทธางกูล กรรมการและผู้อำนวยการฝ่ายการลงทุนต่างประเทศ สมาคมนักลงทุนประเทศไทย อบรมวันเสาร์ที่ เจ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อ่า ประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทยสอนอะไรเรานะครับ ก็ต้องบอกว่า มันสอนว่าช่วงดีอ่ะ ต้องต้องขายเนาะ <laughs> ต้องขายบ้างต้องขายบ้างคือโชคดีที่ผมได้ได้ขายค่อนข้างพอสมควรนะครับแต่ไอ้ตัวที่ติดอยู่เนี่ยคือมันก็ไม่ได้ขายไงนะครับ อันนั้นก็คือสอนเราเนาะและอีกอันที่สอนเราคือว่าช่วงที่มันแย่เนี่ย ต้องซื้อ นะครับแล้วถามว่าช่วงแย่เนี่ยต้องซื้อหุ้นไหนมันก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกันว่า ช่วงนี้มันเหมาะกับการซื้อหุ้นตัวไหนนะครับ ข้อที่สองคือสินทรัพย์เมื่อกี้ที่ฟังอาจารย์วีไปเนาะสินทรัพย์นะครับ คือผมว่าสินทรัพย์เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารวยมหาศาลโดยที่เราสุดท้ายเราเกษียณได้ เพราะถ้าเกิดเราทำงานเราหาเงินเก่งแค่ไหนก็ตามเนี่ย บางทีมันหมดถูกไหมนะครับแต่ตัวสินทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ เราเอาเงินเราอะไปทำงานนะครับถ้าวางถูกสินทรัพย์เนี่ย มันเปลี่ยนชีวิต นะครับ อ่ะข้อสามเดี๋ยวมาดูเรื่องของการตีราคาจังหวะนะครับ และข้อสุดท้ายที่ ผมว่ามันสำคัญมากเลยคือ คนส่วนใหญ่อะที่ลงทุนอะ ไม่รวย คุณว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่รวย เอานึกภาพทั้งห้องเนี้ย คือทุกคนคุณว่าทุกคนตั้งใจเข้ามาลงทุนไหม ตั้งใจเอาเงินที่แบบ เราเสียไม่ได้ป่ะ ไม่มีใครบอกโอ้ผมเสียได้สบายๆมาลงมีไหมไม่มี ทุกคนคือศึกษาอย่างดีเนาะแล้วก็เอาเงินตัวเองเนี่ย เข้ามาลงทุนแต่ปัญหาคือคือพูดง่ายทุกทุกอย่างนี่คือเราตั้งใจเต็มที่อ่ะแต่ทำไมเข้ามาแล้วเรา เรามักจะเสียหายคุณว่าเพราะอะไรครับ ใช่ เพราะลงแบบคนส่วนใหญ่ คำถามคือคนส่วนใหญ่ลงยังไง คุณทราบไหม อ่ะลงแบบตอนตลาดบูมถามว่าวันนี้ ตลาดไหนบูมบ้าง อเมริกาที่ไหนครับคริปโตที่ไหนครับ ทองคำถูกต้องที่นี่บูมไหม หุ้นไทยบูมไหม ไม่บูม <laughs> ไม่บูม <laughs> แล้วคนส่วนใหญ่ลงทุนที่ไหนครับของทั้งโลก ก็พุ่งไปที่สามตลาดนี้นะครับดังนั้นสมมติสามตลาดนี้ถามว่าเหมาะกับอะไรผมว่าเหมาะการ trading เพราะมันบูม มันบูม แต่ถ้าจะถือยาวต้องไปที่ไหนครับ ที่ที่คนส่วนใหญ่วันนี้เขา ไม่เอา มีที่ไหนบ้างครับ จีนหนึ่งนะครับเวียดนามที่ไหนครับ ไทยใช่ <laughs> ที่ไหนครับ ญี่ปุ่นสูงแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้ญี่ปุ่นกลับขึ้นมานิวไฮเนาะนะครับ อีกที่ก็คือฮ่องกง ฮ่องกง นะครับ ฟังดูเซ็กซี่ไหม ถ้าวันนี้บอกผมจะเข้าไปลงทุนในไม่ต้องอะไรผมจะลงทุนอย่างเต็มที่ในตลาดหุ้นไทยนะวันนี้ฟังดูเป็นไง ฟังดูโหเชยมากเลยอะใช่ไหมเออแต่ผมว่านี่คือนี่คือโอกาส นี่คือโอกาส นะครับ โอกาสที่จะรวยเยอะ คือเวลาไปไปที่คนส่วนใหญ่ซื้อเนี่ยถามว่ารวยไหมรวยแต่รวยน้อย รวยน้อยเหมือนผมลงทุนตอนปีสองพันเจ็ดอะ ตลาดมีโอกาสไหมมีแต่พอเกิดสองพันแปดตุ้มมันเจ๊งกันทุกคนเลยอะเพราะคุณลงทุนอยู่ข้างบน มันเหมือนเรา เราเลือกที่ที่มันเสี่ยงจะเจ๊ง กับเลือกที่ที่มันมีโอกาสจะรวยมันคนละที่กันนะ แล้วมันแทบจะตรงข้ามกันเลยนึกภาพออกไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพบว่าคนส่วนใหญ่ไม่รวยเพราะเรามองหาที่ที่เรา ที่เราคิดว่ามันปลอดภัยอ่ะนั้นที่ที่ปลอดภัยมักจะเป็นที่ที่มันไม่ปลอดภัย นะครับเมื่อวานไปพูดกับเด็กๆผมว่าเด็กมันอาจจะไม่รู้เรื่องนะ เพราะเขาไม่ไม่เคยเจอเนาะสิ่งที่เขามองก็คือเหมือนถ้าย้อนไปสมัยผมเด็กๆผมจะแบบโห พวกคนมีอายุนี่ไม่รู้เรื่องหรอก แต่เอาเข้าจริงเนี่ยโอ้โหเขาผ่านประสบการณ์มาเนาะนะครับ อ่ะมาข้อที่หนึ่งก่อนมีเก้าข้อเนาะ ข้อที่หนึ่งถามว่ารอบของหุ้นที่บอกอะลงตรงไหนรวยก็คือลงทุกครั้งที่อะไรครับ ที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เป็นตัวบอก indicator บอกว่า overbought ก็คือซื้อมากไปเกินเจ็ดสิบซื้อมากไป ถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบ เขาเรียกว่า oversold ขายมากไป อันนี้เป็น indicator ว่าเนี่ยคนส่วนใหญ่กำลังทำอะไรอยู่ คนส่วนใหญ่กำลังซื้อมากไปหรือคนส่วนใหญ่กำลังขายมากไปนะครับ วิธีการเราก็คืออะไรครับ เราก็คือหาจุดที่อะไร ขายมากไปถูกไหมขายมากไปถามว่าตรงไหนบ้างนะครับ ครั้งแรกก็ไม่ได้เอาใส่มาครั้งที่สองเนี่ยอันเนี้ย คือวิกฤตต้มยำกุ้งในบ้านเรา ต้มยำกุ้งก็คือผมผมว่าผมยังไม่ทันเลยเนาะสมัยนั้นยังเรียนอยู่ นะครับคือ วิกฤตของทั้งประเทศเลยสถาบันการเงินประเทศไทยเจ๊งเลยนะครับคือจุดที่พูดง่ายว่า ถ้าวันนั้นเนี่ยไปถามคนทั้งโลกว่า น่าเอาเงินมาลงทุนในประเทศไทยคุณว่าคนส่วนใหญ่จะตอบว่าอะไร ไม่น่า ไม่น่าเพราะ
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
ประเทศไทยเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรครับ ของวิกฤตต้มยำกุ้งเลยนะมันเลยชื่อวิกฤตต้มยำกุ้งไงเพราะเกิดจากบ้านเราแล้วก็ลามไปในเอเชียลามไปในที่อื่นนั้นจุดที่เลวที่สุดกลายเป็นจุดที่ดีที่สุดตอนนั้นนะครับ รอบที่สองผ่านไปถ้าใครลงตรงนั้นคือรวยเละ ถูกไหมเหมือนอย่างช่วงของอาจารย์นิเวศสมัยก่อนอาจารย์ไพบูลย์เนาะ แกก็ซื้อหุ้นอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ซื้ออะไรเพื่อแบบว่าหุ้นพวกแบบขนาดใหญ่ได้เลยนะครับรอบต่อมาคือตรงไหนครับ สองพันแปด subprime subprime เกิดที่ไหน อเมริกาใช่ นั่นจริงๆอ่ะถามว่าถ้าเราจะลงทุนแล้วรวยที่สุดในรอบ subprime ต้องลงที่ไหน ต้องไปลงที่มันเกิดวิกฤตนึกภาพออกปะ ก็คืออเมริกาแต่ถามว่าบ้านเราได้ประโยชน์ไหมก็ยังได้อยู่ ก็ยังได้อยู่นะแต่ถ้าใครลงตั้งแต่ สองพันแปด ในอเมริกาวันนี้คุณรวยแบบไม่รู้เรื่องเลยนึกภาพออกไหมเพราะมันเป็นจุดของเริ่มต้นของวิกฤตของโลกเนาะที่มันเกิด Hamburger Crisis ถูกไหมมันเลยชื่อ Hamburger Crisis เนาะ แล้วรอบต่อมานะครับรอบต่อมาคือตรงไหนครับ อ่าอย่างมาดูบ้านเราเนี่ย ของอเมริกาไม่ลงนะ ของอเมริกาเนี่ยขึ้นขึ้นแล้วไปต่อเรื่อยๆยังไม่เห็น รอบใหม่เลย สิ่งที่ผมอยากลงทุนคืออะไรคือต้นรอบเท่านั้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันสบายสุด คือถ้าคุณอยากจะ อยากจะสบายนึกภาพไหมอยากสบายคืออะไร คือซื้อแล้วเราอยู่เฉยๆเออการที่จะซื้อแล้วอยู่เฉยๆได้เนี่ยต้องไปซื้อต้นรอบของที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามนะถ้าคุณซื้อต้นรอบสบายแต่หลังจากนั้นเริ่มไม่ค่อยสบาย เออแม้ว่ามันจะไปต่อนะ แต่เราจะไม่รู้ว่าจุดไหนถ้ามันปรับฐานเพราะเวลาการปรับฐานของหุ้นเนี่ยคุณทราบใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้เวลาปรับฐานมันเยอะขนาดไหน สมัยก่อนนี่ปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่า แบบเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ครับ หุ้นใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นเล็ก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า ถ้าเข้าผิดจังหวะเนี่ย อาจจะ เจ๊งเลยอะนะครับ อ่ะอย่างบ้านเราโอกาสคือตรงนี้ ช่วงโควิด นะครับ แล้วถามว่าปัจจุบันตอนนี้เซ็ตเป็นโอกาสหรือไม่คุณว่าเป็นไหม เนี่ย มันย่อลงมาเกือบเกือบที่เดิมเลยอะ เป็นโอกาสผมว่าเป็นโอกาส เป็นโอกาสในหุ้น ขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก จริงๆใช่ มันเป็นทั้งใหญ่ทั้งเล็ก นะครับ เพราะรอบนี้คุณมาถ้ามาดูนะหุ้นหลายตัวเนี่ย มันกลับมาที่ไซเคิลต้นรอบของเดี๋ยวเราเปิดดูกันหุ้นที่คุณเล็งหลายๆช่วงเนาะคือบางตัวเนี่ยกลับไปถูกแบบเกือบเท่าตอน สองพันแปดอะนะครับ อย่างหนึ่งที่มันแย้งอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า คนส่วนใหญ่ตอนนี้กำลังมองว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมัน มันไปต่อไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้ ถ้าผมถามกลับแล้วถ้าเกิดคุณลองหาข้อมูลว่ามันมีโอกาสจะไปต่อได้ไหมเนี่ย คุณหาได้ไหม ใครยังคิดว่าประเทศไทย ถ้าสมมติให้หาข้อดีอ่ะคุณว่าเราจะมีโอกาสไปในเรื่องไหนบ้าง ครับ ท่องเที่ยว โอเค healthcare เออ คือประเทศที่ไม่โอกาสไม่มีโอกาสคืออะไร คือประเทศที่ คือสุดท้ายอ่ะ คนไม่ได้อยากอยู่ประเทศเนี้ย มันจะไม่มีโอกาส แต่ถ้าเกิดคนอยากอยู่ประเทศเนี้ย มันจะมีโอกาส เหมือนถามว่าประเทศไทยเนี่ย ก่อนหน้านี้ ทำไมจริงๆเราก็ไม่เคยดีมาเลยนะ แต่ทำไมมันถึงแบบ คนไทยถึงแบบมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเทียบในเศรษฐกิจโลกเนาะหรืออะไรก็ตามเนี่ยประเทศเราดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่า คนเนี่ยพอพอเลือกที่จะมาอยู่เนี่ย ผมว่าประเทศไทยเป็น เป็นประเทศที่อันดับต้นๆเนาะ อย่างของเอาผมยกอย่างอย่างจีนอย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นเศรษฐีจีนเนี่ย วันนี้คุณอยากอยู่เมืองจีนไหม คุณมีลูกสมมติคุณรวยแล้วคุณเป็นแจ็คหม่าคุณมีลูกหลาน คุณอยากให้ลูกหลานคุณ อยู่ในจีนไหม มันเสียวเหมือนกันเนาะเพราะอะไร ไม่รู้วันดีคืนดีรัฐบาลจีนจะมาทำอะไรกับเขาหรือเปล่า ก็จะแบบยึด ทำได้ไหม ทำได้ทันที แล้วเราจะเห็นตอนนี้โฟลของพวกจีนทั้งจีนขาวจีนเทานะ เริ่มเป็นไงครับ เริ่มมีตังเนี่ยก็จะมา หาบ้านเมืองไทย เนาะ แล้วทำอะไรครับ เอาลูกหลานมาทำอะไร เห็นหุ้น เอส ไอ เอส บี ไหม เออ มาตั้งรกราก มันเหมือนอะไรมันเหมือนเหมือนจีนยุคที่แล้วอะ ที่แต่ก่อนหนีมาจากผมว่าบริษัทมันมันก็มันก็ repeat ตลอดเวลาเนาะ คือจีนยุคแรกที่วันนี้มาเป็นเจ้าสัวเนี่ยเขาก็อพยพหนีเมืองจีนมานะครับตอนนั้นหนีความยากจน แต่วันนี้หนีอะไรครับ <laughs> หนีความรวย คือหนีความเสี่ยงดีกว่า เพราะคุณเป็นคุณเป็นเศรษฐีแล้วคุณอยู่จีนคุณเสียวแล้วอีกอันหนึ่งคุณเป็นเศรษฐีรัสเซีย ถ้าคุณมองประเทศเนี่ย ประเทศไทยน่าสนใจไหม เออที่ไหนดีสำหรับรัสเซีย พัทยาก็นิดนึงภูเก็ตเยอะ เออทีนี้ภูเก็ตนี่คือบูมมากผมเห็นตอนนี้เศรษฐีที่ภูเก็ตนี่แบบว่า รวยเนาะนะครับก็พวกนี้ก็คือ คือมันเห็นอะไรบางอย่างคุณนึกภาพไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในความไม่ดีในตัวเลขเนี่ยแต่มันมีสิ่งที่เฮ้ยมันเป็นโอกาสอยู่ แล้วอันหนึ่งคืออย่างประเทศที่ถ้าเกิดประเทศไม่ค่อยมั่นคงเนี่ย เวลาเราได้ตังมาเราอยากเก็บในรูปของเงินอะไร ดอลลาร์ใช่สมมติคุณเป็นเศรษฐีพม่าคุณเป็นเศรษฐีลาวหรืออะไรพวกแบบเนี้ย หรือคุณเป็นเศรษฐีรัสเซียก็ตามเงินคุณจะเป็นไง มักจะอยู่ต่างประเทศถูกไหมแต่ของไทยเป็นไง ส่วนใหญ่ ยังอยู่ในสกุลบาทอยู่เลย ทำให้คือหลายๆเรื่องเนี่ยจริงพูดถ้าพูดแล้วผมผมว่ายาวเนาะคือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ผมพยายามหาว่าเอ๊ะมันยังมีโอกาสในประเทศไทยอยู่หรือเปล่าซึ่งคำตอบคือผมว่า ยังมีโอกาสอยู่นะครับ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ